高みを目指して
ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ยผมมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคือในคลิปเนี่ยมันอาจจะมีเสียงตัดหรือเสียงที่มันรบกวนท่านผู้ชมนะก็ขอไปด้วยนะคือหูฟังผมมันห่วยแตกนะแล้วก็รวมถึงบอทใน Discord ที่มันตัดเสียงนี่โคตรน่าเกลียดเลยนะเสียงมันก็ออกจะประมาณนั้นเลยนะเออก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยก็อยู่ผมนะครับ Davakung นั่นเองนะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Roblox แบบ The Mimic Chapter ที่สามแล้วนะครับโอเคสอง chapter ที่เราเล่นไปก็ นั่นแหละฮะ โอเคเราตอนนี้เราก็เดินทางมาชูเอ้ยมาสู่ chapter ที่สามแล้วกับป้องเพื่อนของผมนั่นเองนะ
เราติดคอมัน
ไอ้ ไอ้ คำตรงนี้
เราคนคนติดคอกัน
เฮียลองด้วยกูกินน้ำอยู่
สวัสดีครับโอ้ติดคออีก
มี jump scare สัมผัสน้อย
ทะเลดำทะเลสมิง
อาจจะ อาจจะเจอ anti spiral อีกนะ ใครมันสอนมันสร้างแล้วเนี่ยโอ้โห
ทางขึ้น
สร้างแค่นี้ยังจะสร้างเลยเฮีย
ตากล้องตากล้องตกบันได
ไอ้เฮียสร้างแค่นี้อย่าสร้างเลยสัตว์ที่สร้างไม่ให้ใครขึ้นไอ้เฮีย
ก็ทำไมวะอ้าว
คุยมันดัง
มืด
อ่ะไอ้กัดอ่ะ
อ้าว what ต้องไปแล้วลาก่อนไฟคูณสอง
อ้าว
เจอผีกูชวนผีมายืนดูเสื้อกู
อืม อันนี้อะไร
อุตส่าห์อุตส่าห์ใส่ชุดทันจิโร่
เออเออไม่อ่านไม่อ่านเฮ้ยย่าเปิดประตูเลยดีกว่า
ก็อ่านอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
<laughs> ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยว
ไอ้ก็เอาไม่โผล่
โอ้โอ้ยเฮีย chapter นี้
แดงๆจะไว้ใจได้กาเฮ้ยสองทางไปทางซ้ายนะไอ้ไปทางขวา
อะไร
ไม่รู้
อ่า
โอ้ยเจอพระโอ้โหของศักดิ์สิทธิ์
เอาเอาเอาทางตันเนาะ
โอ้มีประตูเปิด
ที่นอน
เปิดเจอประตูแล้วก็เปิดเปิดเจอห้องมืดโอ้โหถอย ทางนั้นแหละเอ้ยห้องมีอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ใคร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 
ยังอะไร
เปิดไม่ได้ตรงนี้
เฮ้ยเหี้ยตกใจเลย
โอ้
ขอหาพ่อมึงโอ้ไอ้เหี้ยเรากลับมาที่เดิม
โอ้โห ไปไป
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหน
ยูอันเดอร์แสน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีตัวอยู่ในตู้มีตัวอยู่ในตู้ข้างหลัง
เอ้า ทำไมวะ
ตู้ผ้าเห็นไหมเอา
นี่ตัวเหี้ยเนี่ย
หน้าเนี่ย
ไปส่องหาพ่อ ตากล้องนำเลยกูเสียว
โย่โย่เอาโอ้โอ้ประตูร้าย ตัวอะไรโผล่มาเนี่ยเนี่ย
มันล็อกว่ะต้องไปห้องที่มีคนเคาะปักปักปัก
เออดูหมอว่าฉันต้องการ
เออ
คอบา
คอบา
สิ่งนี้ คน
คอบาหาจากไหนไปไหนแก
เดี๋ยว
หาคอบา
เดี๋ยวพวกมึงอ่านว่าคอบาทำไมไม่ได้ยินว่าฝูงชนวะ
ภาษาไทยเหี้ยทำไมตอนไม่อัดเสือกไม่ตกทำไมตอนกูอัดแล้วฝนเสือกตกไว้เหี้ย
โยโยโย่
นั่นน่ะประตูมันเปิดแล้วน่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหทางตรง
กูเกลียดมากเลย chapter แบบนี้ไอ้สัส
ไม่มี
อุ้ยตัวอะไร
เฮ้ยกูไม่รู้เมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นนะเฮียกูเดินแบบไร้เดียงสามากเลยเฮีย
อุ้ย มันบอกว่าโค้ด มันบอกให้หาโค้ดมา
นั่นปะไอ้ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะปะวะ
อืมใช่ใช่ใช่อาจจะใช่
ได้พิมพ์ภาษาญี่ปุ่นนะโคชีเป็นพิมพ์ไม่มีนะ
ไปไหนกันเนี่ย
แค่นี้ก็ชนะแล้วพ่อไง
<laughs>
เฮอริเคนเฮอริเคน อันนี้ไง
เฮ้ยได้แล้วเอ้า
โอ้คนคอบา
โอ้ ไงอ่ะ
ทำไมหยิบไม่ได้
แค่นี้กูก็ไม่กลัวผีแล้วจะแสะหน้ามัน
เออผีผีไม่กลัวคอบาผีมันหายตัวได้
แอะ โอ้
เอ้า
มันไม่ออก
อุ้ย
เฮีย เฮียตกใจ
ตกใจหมด
เรียกไมเคิลแจ็คสันอ้าว
ไม่คิดจะตกใจเลยเหรอ
สะสะ
ไมเคิลแจ็คสันเลย
สะดุ้งเลยอะครับ
อีบูสกิบูสัน
เอออันนี้เหรอ
เฮ้ยเหี้ยอ้าวประตูปิดเอ้า
ใส่ใส่เลขตรงไหนอุ้ยเฮ้ยมีผีข้างห้องไอ้เหี้ยมีผีอยู่ข้างห้อง
สวัสดีเอเลียนเอ็ก
อ้าวคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยมันหันมามันหันมาแล้วแล้วแล้วมันหันมาแล้วทำไงอะ
มันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว มันใส่โค้ดไม่ได้อ่ะอืมกูว่าตรงนั้นต้องใส่โค้ดแน่เลยข้างหน้า
เจ็ด
เจอไหมเจอเจอเจอ
โอ้ยเหี้ย
อะไร
<laughs> ไอ้พวกเอนตี้สไปรัลเอ้ยเหี้ย
อ้าว
ใส่แล้ว เปิดแล้ว
ใส่ไว้คุยเร็ว กดออกไม่ได้เอาโอเคออกได้
ไอติมรถไอติมผ่านหน้าบ้านกู ฮะผ่านแล้วเหรอ
อะ
แค่นี้เอง
จะไปไหนต่อ
ก็เดินตามไฟไปมั้งประตูตรงนู้นอ่ะ
แล้วตรงนั้นมีอะไรอ่ะ ตรงนั้นมีอะไรไม่รู้
ไม่รู้ก็ไปดูไม่น่าจะมีอะไรนะ
ว้าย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 ผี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 ไมเคิลแจ็คสันวิ่งตามกู
เออใช่ไมเคิลแจ็คสัน
ผีกลัวไฟผีกลัวไฟโอเคผีกลัวไฟ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเกิดจากสันวง
นี่แหละ
ประตูอยู่ตรงไหน
ไอ้วะ
ตรงนู้นน่ะทางขวาเห็นไหมน่ะ
วะ
เฮ้ยมันวิ่งอยู่นะ
มันมีขวากับซ้ายอ่ะกูไม่รู้กูไปขวา
กูไปซ้ายแล้วกัน
โอเคกูไปไกลสิแล้วกัน
เออไปเลยไปเลย
เขาอ่าไปหาไฟ
มันวิ่งไปเรื่อยไอ้ไมเคิลแจ็คสันไอ้เฮียเนี่ย
มันกลัวไฟใช่ไหม
ใช่แต่แล้วมันไม่กลัวไฟเราถือวะ
ไม่รู้ มันบอกว่าไฟจะปกสามารถปกป้องคุณได้
ทางซ้ายวันนั้นอ่ะขาว ไปเลย
เจอไมเคิลแจ็คสันเปล่า
โอ้ย โอ้จริงด้วยเฮีย
ไฟเองนะ โอป่าปัญญาอ่อน
กูเจอบ้านหลังหนึ่งที่ไม่มีเฮียอะไรเลยหรือเปล่า
รอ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 
มัน puzzle น่ะทำไงดีมันเป็นผีเสื้อ
ไอ้จังหวะนี้แหละอ้าวเฮียนี่ เราแก๊งตรงมาเลยตรงมาเลย
เราจะหาความจริง
ไมเคิลแจ็คสันอยู่กับกูเนี่ย เดินไปเดินมา
ไอ้แกงโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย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 
อืมโดนไหมนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตายตายเฮีย
ไอ้เหี้ยตายคาไฟ
วิ่ง
ป้องปกป้องปกป้อง
ปกป้องปกป้องอย่าทำอะไรไม่ได้เลยดูดิ
เพื่ออะไร
ทำผีเสื้อ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
โอ้ผีผีเลงกูไอ้เหี้ยผีเลงกูมันขยับไม่ได้สิเราต้องไปหาบ้านหลังอื่น
ฮ่า
ไม่ละ เร็ว
เออ
ระวังระวังระวัง
เหี้ยนี่
ผีเลงกูกูอยู่ในไฟโง่ทำอะไรกูได้มึงอ่ะเข้ามาต่อยกูเลยดิแน่จริงเปล่า
แต่เมื่อกี้ไอ้แก๊กตายคาไฟเลย
ไม่กลัวครับไม่กลัวกูมีต้นไม้เดี๋ยวกูปีนต้นไม้นี่เอ้ยเจอศาลเจ้าเนี่ยเราต้องมาศาลเจ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
ไอ้สัส เออมาเดมาเดเออมาเดมาเดกูมีแสงไฟ <laughs> กลัวใช่ไหมล่ะ
ไฟตรงนั้นมันไกลยังวะ
ผีไปแล้วเนี่ยวิ่งมาดิ
ว้าวตากูว้าว
ผีมาแล้วผีมาแล้ว
โอ้ชิบหายแล้ว
ผีมาแล้วน่าจะตัวแตกคนหนึ่งอ่ะไอ้สิบเล็งไอ้สิบอยู่
มาแล้ว วิ่งมาแล้ว แสงหิวแสงหิวแสง
เล็งไอ้แจ้งละตายแจ้งตาย
ใครก็ได้ ทำอะไรสักอย่าง
เฮ้ยผีมาไอ้สัตว์ ผีเลงกูอยู่อ่ะอ่าไปแล้วไปแล้วผีมันหลุดแล้ว มีไอเทมอยู่แถวนี้เหรอ
เพราะว่า เข้มอยู่
หาดิ
ผีมันมาออกไปแล้วก็เจอกูดิ
ไหนอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่งไอสัตว์แม่งไอเหี้ยแม่งดิฟตรงหน้ากูเลยเหี้ย
ต้องมาทำไมเนี่ย
โอ้ อ้าวสวัสดีเฮ้ยไมเคิลแจ็คสันสวัสดีเข้ามาเปล่ามีบนไฟนะมีไฟเลยนะ
ไหนอะผีอ๋อ
อ้าวหลอด
ว้าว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 
ไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ตรงต้นซากุระเดินไปไหนละ อ่า
ต้นซากุระต้นไหนวะเหี้ย
จังหวะนี่แหละเสร็จกูไล่งูไปไล่สัตว์
ต้นซากุระต้นไหนวะ เนี่ยกูไม่เห็นผีอะกูก็วิ่งไปกูก็ตายเหี้ยโคตรเหี้ย
ผีอยู่ ไม่เห็นจริงเหรอแก
ไม่เห็นนะมันคือมันมืดมากเลยเว้ยเหี้ย
อืมไหนว่า item กูมองกูมองหาอยู่
กูมองผีอยู่ไอ้สัสผีอยู่ไหนวะ
กูมองหา item ไอ้แกงมองหาผีไอ้เหี้ย
นี่กูหาผีไม่เจอจริงๆนะไอ้เหี้ยมันมืดมากเลยทะเลก็เสือกมืดอีก
เอ้า
ฮะ
อ๋อ กูรู้แล้วไอ้เหี้ยโอเคไอ้แก๊งกูรู้วิธีแก้ไขปริศนาแล้ว
อ่า
ถ้าไอ้สิบกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกให้มันยืนรอตรงนี้นะ ขอแก้ปริศนาแป๊บนึงกูได้แล้วไอ้แก๊ง
เร็ว
กูได้ดาบมาแล้วเบรดอ่ามันเดินไปไหนวะ <laughs> มันเดินไปไหนวะ
เห็นแล้วเนี่ยกูเห็นกูเห็นผีอยู่
ไอ้เปิดยังข้างหลังอ่ะเปิดเปิดยังในถ้ำอ่ะ
เฮ้ยเปิดแล้ว
โอเค
กูมาแล้วเกิดอะไรขึ้นวะ
แค่นี้ก็ชนะแล้ว ลงไปเลย
อะไรเนี่ย
มันมีโซ่อะไอ้ไฟคูณสองเดินดู
ตามหาเพื่อนของคุณอยู่จริงหรือไม่
เฮ้ยไม่ใช่ทางตัน
ไม่ช่วยเชี่ยเลย
ไอ้เหี้ยมันหลอกกูใครก็ได้
แม่ไฟคูณสองไม่ช่วยเชี่ยเลย
โอ้เฮียอะไรเนี่ยสิบลงมาลงมา
เอา เหนื่อย
ไปเรื่องไปเรื่องรอก่อนรอก่อน
โอ้อย่างนี้นี่เองเข้าใจ puzzle มันแล้วตรงไฟรอดตรงไฟรอด
เอา เอาเรื่องรถเรา เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย โอ้ยโอ้ยรถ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 
โอ้จะตายแล้ว
ตรงไฟตรงนั้นไม่รอดนะกูลืมบอก
ฮะ โอ้ยเฮียไม่รอด
เพราะตรงนี้รอดหมดแล้วเนี่ยไปเลยกลัวอะไรวะ
ควานทองไงควานทอง
โอ้
เออตรงนี้อะไรอ่ะมันมืดอ่ะ
โอ้แกล้งดูนั่นสิ
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ลองไม่ลอง
นี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เอนตี้สไปรัลมองไม่เห็นเฮียอะไรเลย
โอ้ยเหี้ยสว่างขนาดนี้มองไม่เห็น
เอาจริงกูมองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้มันมีตัวเมื่อกี้ปีนอยู่บนต้นไม้ไงต้นไม้สักยันต์
ประตูเปิดเปิดไม่ออกเปิดไม่ออก
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะต้องแก้
หาของ
puzzle ข้างหลังเนี่ย
เออแกมาสนีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ปีนต้นไม้ดูดิเผื่อมีอะไร
ปีนยังไง
อ้าวต้นไม้ไม่ปีนได้เอ้า
ปีนได้
กูเจอผีเสื้อ
บอกให้เราปีน
ปีนไปหาอะไรอ่ะหาความจริงอ่ะ
เจอผีเสื้อสิบสปิริตนี่ไงผีเสื้อปีนไปสูงทำไมนี่ไงผีเสื้ออยู่ข้างหลังเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
ผีเลี้ยงกู
หามีผีด้วยเหรอ
ไม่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 นี่ไม่ไม่ไม่เอาผีเสื้อมาใส่สปิริต
ตลกว่าว่าตลกร้ายกูไปละฮ่าฮ่าทำไม่เดิมอะ
ขำต่อไป
ทางตรง โอ้คุณทำได้จริงๆคุณเสียสละเพื่อนอีกคนฮะ
อืม กด G inventory กด F ไฟใช่ โอ้ไอ้แก๊งไอ้สิบกลายเป็นซอมบี้
ไม่ใช่
<laughs>